สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีเลขดังนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า สองสาม สามสาม สี่หนึ่ง สี่เก้า ห้าหก แปดแปด และแปดเก้าค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง เก้า นะคะ เน้นเลขหนึ่งค่ะ วันนี้ เลขหนึ่งของเรามาหลายตัวเลยนะคะ ที่มีเลขหนึ่งก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า และ สี่ หนึ่ง ค่ะ เลขเบิ้ลของเรามี สาม สาม และ แปด แปด นะคะ วันนี้ส่วนเลขศูนย์ของเรามี ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ค่ะ เน้นเลขหนึ่งนะคะ วันนี้ แนวทางฮานอย วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ